สวัสดีครับผมเต้ยครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับวิดีโอที่อาจจะแตกต่างไปจากวิดีโออันอื่นๆนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับผมไม่ได้มาพูดเรื่องของกีฬาการออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งทั่วไปนะครับแต่วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของอาชีพที่ผมทำอยู่นะครับซึ่งก็คืออาจารย์ มหาวิทยาลัย ติดตามชมนะครับ หลายๆครั้งนะครับผมได้รับคำถามมาจากคอมเมนต์ใน YouTube นะครับคนที่อยู่รอบๆกายหรือว่าเพื่อนๆผมเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าผมมีอาชีพเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยนะครับแต่สำหรับคนที่สนใจนะครับว่าการเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยเนี่ยมันโอเคไหมมันดีไม่ดียังไงในฐานะที่ผมเนี่ยทำอาชีพนี้มาประมาณ เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับกับการเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยผมก็อยากจะมาแชร์ ประสบการณ์บางส่วนนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของการเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่สนใจในสายงานอาชีพนี้นะครับโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังคิดว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเป็น อาจารย์ มหาวิทยาลัยจะต้องทำยังไงข่าวดีครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณจบแค่ปริญญาโทตอนนี้เนี่ย ไม่เพียงพอซะแล้วนะครับสำหรับการเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัย ในมหาวิทยาลัยใหญ่ๆนะครับ อาจจะต้องการวุฒิปริญญาเอกเป็นอย่างน้อยซึ่งก็เพิ่มความยากเข้าไปอีกคราวนี้ผมอยากจะยกคำถามที่ผมได้ยินมาบ่อยครั้งเวลาเพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ชิด หรือแม้แต่กระทั่งคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยดูผมแล้วติดตามผมมาแล้วอาจจะเกิดคำถามว่าโอ้โหมันดูชิลจังเลยเนาะเป็นอาจารย์แล้วมีเวลามาทำคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออดูสบายจังเลยดูไม่ต้องเครียดอะไรจริงๆแล้วผมอยากจะสะท้อนว่าผมอยากจะบอกนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมทำอาชีพนี้มาก็นานอยู่นานพอสมควร นะครับผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีอาชีพไหนที่ง่ายหรอกในโลกนี้นะครับ น้องๆทุกคนฟังไว้นะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ง่ายหรอกแม้แต่คนกวาดขยะคนขนของคนทำงานในครัว ทุกอาชีพมันมีความยากความท้าทายแตกต่างกันไปหมดและแน่นอนว่าอาจารย์ก็เหมือนกันครับอาจารย์ มหาวิทยาลัยหรือว่าแม้แต่กระทั่งครูที่สอนมัธยมเนี่ยทุกอาชีพมีความท้าทายความยากของมันหมด อย่าไปมองว่าโอ้โหอาจารย์แค่มาสอนแล้วถึงเวลามันก็ออกไปจบมันไม่ใช่อย่างนั้นนั่นคือในโลกที่ที่เรารู้แค่ของเราตัวอย่างเนี่ยผม ในอดีต พี่ในอดีตเนี่ย เป็นเด็กหลังห้อง นั่งอยู่หลังห้องแซวเพื่อนโอ้ยเด็กเกรด เอ มันก็ยกมือตอบใช่ไหมแล้วก็นั่งแซวข้างหลังเอนเก้าอี้วาดรูปไม่ได้สนใจ แล้วเราก็มองว่าอาจารย์เดี๋ยวก็ไปสอนแล้วก็เสร็จ โอ้สบายโคตรชิลเลยแล้วพี่เนี่ย ใช้ใช้คำแทนตัวเองว่าพี่แล้วกัน พี่เนี่ยไม่ใช่คนที่ ขยัน ไม่ใช่คนที่ชอบออกไปยืนหน้าห้องแล้วพูด present อะไรอย่างเงี้ยเกลียดมาก แล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่เอาอะไรพวกเนี้ย วันหนึ่งเราเคยเกลียดการไปยืนหน้าห้องแล้วต้องคอยพูดอะไรสักอย่างให้กับคนอื่นที่ดูเยอะๆเนี่ย เราเกลียดมาก แต่มาวันหนึ่งเราได้กลายมาเป็นอาชีพนั้น มันทำให้พี่ได้รู้ว่ามุมมองณตอนนั้นน่ะ เออ เรามองแค่มุมของเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไร พอมาถึงตอนเนี้ย เวลาผ่านไปหลายสิบปี เราย้อนกลับไปดู เออ ความแตกต่างมันมี อาชีพอาจารย์แน่นอนหลักๆก็คือการสอนถูกไหม แต่หลังจากการสอนเนี่ย รู้ไหมว่าต้องทำอะไรต่อ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ไง คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าสอนเสร็จ อ้าว เสร็จแล้วก็เสร็จดิ แล้วไงทำอะไรต้องทำอะไรอีกเหรอ มันมีรายละเอียด detail ที่มากกว่านั้น อย่างที่บอกว่าก็เหมือนทุกๆงานนั่นแหละ มันมีรายละเอียดยิบย่อย detail กันไปหมด แม้แต่คนที่ทำความสะอาดห้องห้องออฟฟิศเนี่ย มันก็มีการรายละเอียดของการทำความสะอาดที่แตกต่างกันออกไป ถามว่ารู้ได้ไงเดาเหรอ เคยทำเหรอ ใช่ไง ผมเคยทำ ถ้าอยากรู้ก็รอคลิปหน้ากัน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำขนาดไหน อาจารย์มันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยก็คือว่าหลังจากเลิกเรียนแล้วคุณอาจจะต้องไปเตรียมการสอนใช่ไหม ซึ่งมันต้องทำอยู่แล้ว เตรียมการสอน คุณจะต้องทำเอกสารวิชาการ คุณจะต้องทำมคอ คุณจะต้องทำการประเมิน การประเมินคืออะไร การประเมินคือมันจะมีคนมาตรวจสอบคุณว่า เฮ้ย คุณสอนได้มาตรฐานไหม คณะคุณสอนได้มาตรฐานไหม สาขาคุณสอนได้มาตรฐานไหม ตรงกับที่กระทรวงเขารับรองหรือเปล่า มันสอดคล้องกันหรือเปล่า สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศไหม นอกจากงานเอกสารแล้วนะฮะ อาจารย์มหาวิทยาลัยยังจะต้องทำเรื่องของการศึกษาต่อ เช่น การศึกษาต่อปอเอก การทำผลงานวิชาการ การประชุมวิชาการ การเขียนเอกสาร เขียนตำรา จะต้องทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ต้องนำสิ่งเหล่านั้นน่ะไปใช้ในการตรวจประเมิน เพื่อให้มันเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ว่า เออ สาขาคณะคุณเนี่ยมีอาจารย์ที่มีคุณภาพนะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การสอนเนี่ย ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วถูกไหม การที่คุณจะต้องไปยืนหน้าห้อง พูดอะไรกับคนที่อยู่เป็นร้อยคน สิบคน ยี่สิบคน สามสิบคน เป็นร้อยคนอย่างเงี้ย คุณต้องเตรียม คุณต้องมีความรู้ คุณต้องมีประสบการณ์ คุณต้องสามารถพูดแล้วเข้าใจได้ง่ายๆ เนี่ยฮะ อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ และยิ่งในตอนนี้เห็นไหม อย่างที่บอกไปว่าการที่จะเข้ามาในมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ๆเนี่ย ส่วนมากเนี่ย เขาจะรับวุฒิที่เป็นปริญญาเอกแทบจะทั้งนั้นแล้ว ถ้าเกิดน้องๆนะครับ สนใจที่อยากจะเป็นอาจารย์ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเนี่ย และถ้าเกิดอยากจะเป็นอาจารย์มใหญ่ๆเนี่ย ก็ต้องเป็นวุฒิป.เอก ปริญญาโทเนี่ยอาจจะบางแห่งอาจจะยังรับพิจารณาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าวุฒิที่น้องๆสนใจเนี่ยมันมันสอดคล้องกับหลักสูตรนั้นๆ แต่พูดตรงๆว่ายาก เห็นไหมว่า ทุกอย่างมันถูกบีบคั้น และมันจะต้องไปให้ได้ถ้าเกิดคุณอยากจะอยู่ในระบบอยู่ในสังคมนั้นๆและนี่คือ ความหลากหลายของอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้มีแค่การสอน ฉะนั้นหลังจากนี้นะถ้าเกิดใครถามว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยมันทำอะไรวะมันไม่ได้มีแค่สอนนะเว้ยมันทำอีกหลายๆอย่างอันนี้พี่บอกไว้เลย นะในฐานะที่มันไม่ค่อยมีใครมาพูดไงก็เลยอยากจะพูดให้ฟังมันก็ ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวคำถามที่สองอ่ะคำถามแรกจะยืดเยื้อไปละคำถามที่สองในเมื่อมันมีปัญหามากมายขนาดนี้เนี่ยแล้วพี่ทำต่อทำไมวะอาจจะมีวงเล็บวะถ้าเกิดมีปัญหามากมายคุณก็ลาออกไปดิคุณจะทำต่อทำไมเห็นไหมบางคนอาจจะคิดแน่นอนมันมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสียมันมีข้อเสียมันก็ต้องย่อมมีข้อดีมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมยังมีคนที่ ไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันแต่ก็ยังอยากทำต่อไปเหตุผลเพราะอะไรล่ะอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อนะว่าคนที่อยากจะมาเป็นครูเป็นอาจารย์เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกอยากจะให้อะไรบางอย่างกับ กับคนน่ะ คือต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตใจที่ ที่ดีที่ที่อยากจะมอบอะไรให้บางอย่างกับคนคือพูดนี้อาจจะดูเหมือนชมตัวเองนะแต่ ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าไม่ได้พิจารณาจากตัวเองเนี่ยแล้วมองคนรอบๆที่ยังคงอยู่ในระบบหรือว่าคนที่เป็นครูอาจารย์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านั้นจะต้องมีคืออยากจะให้อยากจะสอนอะไรบางอย่างให้กับคนที่เขาไม่รู้แล้ว พอคนเหล่านั้นเขาได้รู้ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่บางทีอธิบายออกไปแล้ว คนอื่นไม่เข้าใจในอดีตเนี่ยพี่เป็นคนไม่ตั้งใจเรียนไงเป็นเด็กหลังห้องพอวันหนึ่งพี่มาเป็นอาจารย์ แล้วพอเราสามารถที่จะทำให้ใครเข้าใจอะไรบางอย่างได้ง่ายขึ้น เขาสามารถพัฒนาฝีมือพัฒนาทักษะพัฒนาความจำหรืออะไรบางอย่างพัฒนา skill ที่เขาไม่เคยทำได้มาก่อนแล้วเขาทำได้เรามีความรู้สึกว่าโหเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่โอเคนะที่ดีนะเราได้ทำ เอ่อเราได้ ทำให้คนคนหนึ่งเกิดทักษะเกิดความรู้ขึ้นมาและเนี่ยคือคุณค่าของการเป็นครูเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเว้ยฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะทำงานสายเนี้ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีก็คือ คุณอยากจะทำอะไร ให้คนอื่นอ่ะคุณอยากจะสร้างคุณค่าคุณอยากจะสร้างความรู้คุณอยากจะพัฒนา บุคคล คือ คุณต้องมีตรงนั้นอ่ะท้ายที่สุดแล้วครับสิ่งที่ผมอยากจะเสนอวันนี้ก็คือว่า บางทีเวลาเราเรามอง งานงานหนึ่งของคนอื่นเนี่ย นะ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยผมโดนคำถามอะไรประมาณนี้มากว่าโอ้โหทำงานดีเนาะเป็นอาจารย์มหาลัยสบายๆผมไม่เคยจะตอบอะไร ให้เขาฟังนะเพราะว่ามันอาจจะยืดยาว แต่สุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยอย่างน้อยผมได้มาแบ่งปัน ประสบการณ์บางส่วนนะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมดหรอก มันก็ยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่านี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนออกไปได้ว่า งานนี้เนี่ยมันก็มีรายละเอียด มันมีดีเทลนะครับ มันมีคุณค่า มันมีความท้าทาย มันมีความยากของมัน นะครับ อย่าไปมองว่า งาน มันไม่มีงานอะไรง่ายหรอกในในโลกนี้ นะฮะ ต่อให้เป็นงานที่ คุณคิดว่ามันง่ายที่สุด มันก็ไม่ง่ายหรอก มันก็มีความท้าทาย มีความยากของมันเสมอ นะครับ ฉะนั้นน้องๆ ถ้าเกิด ใครอยากจะเป็นอะไรนะครับ ก็ ศึกษาข้อมูลให้ดี ตัดสินใจให้ดีก่อนว่า การที่คุณจะไปเป็น อะไรบางอย่างในอนาคตน่ะ คุณมีความชอบ คุณมีจิตใจที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญเสมอ และผมก็บอกกับนักศึกษาผมตลอดว่า เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ย คิดให้ดีนะเว้ย ลองค้นหาตัวเองให้ดีก่อนว่าเราชอบสิ่งสิ่งนั้นจริงหรือเปล่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราชอบอะไร เราก็ต้องทดลอง ศึกษาให้เยอะๆ อ่านให้เยอะๆ หาประสบการณ์เยอะๆ นะครับ ฟังเรื่องราวจากคนอื่นเยอะๆ แล้วนำสิ่งนั้นน่ะมาคิดพิจารณาให้ดี มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับในการค้นหาตัวเอง หลายครั้งที่ผมถามคนที่อายุมากๆ แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไร ฉะนั้นก็ทุกๆคนนะฮะ เก็บประสบการณ์ให้เยอะ ลองดูว่าเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เรามี passion กับอะไร เราอยากจะทำอะไร แล้วเราก็ลองไปอยู่กับมันเยอะๆ มากๆ นะฮะ อย่างที่พี่เนี่ย ถึงแม้ว่าเป็นอาจารย์มหาลัยใช่ไหม แต่ว่า ในเวลาว่างที่นอกเวลางาน พี่ก็เอาเวลามาทำตัดต่อวิดีโอทำอะไรฮาๆอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ก็ยังชอบในเรื่องนี้อยู่ไง และนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำนะครับจากผมเต้ยนะครับ ซึ่งมีอาชีพเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็อาจจะช่วยให้หลายๆคนนะครับคลายความสงสัยไปบ้างว่า เฮ้ยนี่มันทำงานอาชีพอะไรวะทำไมมันมีเวลามาถ่ายคลิป เหตุผลก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี่แหละ เราก็ยังคงต้องการพัฒนาฝีมืออยู่นะทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบอยู่ไม่ใช่ทำงานอาจารย์อย่างเดียว แล้วก็ ลืมพวกนี้ไปหมด หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะเป็นการพูดวกไปวนมานะครับ หลายคนอาจจะไม่เก็ตไอเดียว่าตกลงต้องการจะสื่ออะไรวะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ก็ถ้าเกิดชอบใจนะครับสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้ถ้าอยากให้มีอีกก็ลองกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับวิดีโอต่อไปนะฮะ กับผมเต้ยคนเดิมนี่แหละครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ